ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูที่ unit Dance กันบ้างนะคะ ก็จะมาเริ่มกันที่ทีม It's One ก็ส่งกันมา สาม คนเนาะตัวแทนเขาเรียกว่าตัวตัวแทนกลุ่ม โดยที่ iKON ก็ส่งดงฮยอกมา แล้วก็ เอส เอฟ ไนน์ ส่งยูแทยังมา ส่วน The Boyz ส่งจูยอนมา โอ้โหรวมคนหล่ออะคุณ แต่แล้วฉันจะดูการเต้นรู้เรื่องไหมอะ เอาเป็นว่าไม่เสียเวลานะคะ ไปดูกันเลยค่ะ บอกเลยว่าฝีมือสามคนนี้เนี่ย from เทปแน่นอน ไปดูกันเลยค่ะ
ไปค่ะ มาแบบว่าชุดย้อนยุค
เอ้ย ค่ะ
어, 압도한다, 압도한다. 동현아! 가지야! 아, 형 근데 이거 진짜 멋있어. 이거 진짜 멋있어. 봐봐. 나 여기 앉아서 저, 저. 아, 그래? 아, 너무 멋있어. 찢었다. 주현아.
หล่อจริง
이거였다, 이거였다.
หุย โอ้โห โอ้
어, 진짜 멋있다. 오. 어. 아, 아. 아. 이게 연출이 너무 좋다.
오케이. 삐뚤어진 거야. 삐뚤어졌어 이거. 와, 진짜 벗었어. 옷 벗었어. 이제 미친 건가 이제?
เออ ชุดเปลี่ยน <laughs> React พวกอะไรเนี่ย
오. 뭐 뒤집었어. 상.
โอ้
미쳤어, 미쳤어. 표정 연기. 와. 와, 뭐야, 동혁! 진짜 미쳤어, 진짜.
โอ้ย
어, 왜 슬프냐? 빠져든다.
เอออยู่ๆก็เศร้าเฉยเลยทำไมมันแบบ ฮะ ฮะ
어우. 피?
โอ้โห
예.
เลือดเหรอ
ที่มือคืออะไรอ่ะ
เลือดเหรอคืออะไรอ่ะ
와, 배우 무대를 왜 이렇게 잘하는 거야?
หุย อ่าเขาหล่อมาก
เคลิ้มอ่ะบอกเลยว่าเคลิ้ม
แกโคตรหลายรสเลยอ่ะ เหมือนแบบมีทั้ง feel ที่ดุดัน ทั้ง feel ที่แบบบ้าบอแล้วก็มาแบบนุ่มนวลมาเศร้ามาอะไรอย่างเงี้ย แล้วจุดหนึ่งคือจะเป็นไบโพล่าตามคือปรับ feel ตามไม่ทัน แต่โอ๊ยแต่ว่ามันไม่ได้ว่าอยู่ๆจะเกิดขึ้นมานะพี่รู้สึกว่าเหมือนเขาค่อยๆแบบปูเรื่องมา
เอ้ยแต่ว่ามันไม่ได้ว่าอยู่ๆจะเกิดขึ้นมานะพี่รู้สึกว่า
แล้วชอบตรงที่เล่นเป็นแบบธีมเป็น feel เขาใช้คำว่าอะไรดีฮวาดังเหรอ มีความแบบโบราณ มีความแบบนักรบโบราณอะไรประมาณเนี้ย มันได้ดูอะไรที่ไม่ใช่แบบว่า perf มาแล้วก็เต้นใส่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 เต้นเต้นเต้นอย่างเดียวอะแต่ว่ามันดูเป็น performance ที่ได้เห็นในภาพที่แบบหลากหลายอะมีใช้ดนตรีที่เป็นโทนแบบโบราณด้วยเหมือนเราดูหนังย้อนยุคเล่าเรื่องเงี้ย โดยที่เป็นการเล่าเรื่องผ่าน performance อะเหมือนเราดูแบบเออเราได้ดูโชว์ที่ไม่ได้มีแค่เต้นอะแต่มันเหมือนเป็นละครเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ย แบบเมื่อกี้นะจุดหนึ่งคือแบบตอนที่เขาเศร้าอ่ะแบบน้ำตาเริ่มคลอเบ้าแล้วฉันอะคือฉันอาจจะตั้งใจดูมากจนมันเริ่มรู้สึกเหมือนอินเข้าไปในเรื่องด้วยอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยแล้วคือแบบสามคนเนี้ย inner แบบเขาเต้นออกมาจากข้างในจริงๆมันมาจากจิตวิญญาณจริงๆอะจากที่เขาหล่ออยู่แล้วอะการแสดงเขามันทำให้เขาดูหล่อขึ้นไปอีกอะดูแล้วแบบมันเคลิ้มมันหลงมันอินไปตามเขาไปหมดเลยอะกับเรื่องราวที่เขาจะเล่าให้เราฟังซึ่งก็ไม่รู้เหมือนแบบสู้ผู้หญิงที่เขารักแล้วอยู่ผู้หญิงก็โดนฆ่าตายไปแล้วก็เจ็บช้ำน้ำใจอะไรประมาณนี้เราก็เลยแบบพยายามที่จะแบบมาต่อสู้ฆ่าฟันอะไรอย่างเงี้ยหรอ <laughs> กันว่าไงพี่ตอนนี้เรียงลำดับความคิดไม่ถูกเลยนะ
ในหัวรันคิดอยู่สองแบบตอนนี้ก็คือสามคนนี้จะเหมือนเจ้าเมืองสามเมืองอาจจะมีปัญหาบาดหมางกันอาจจะชอบผู้หญิงคนเดียวกันแล้วเหตุการณ์อะไรสักอย่างทำให้ผู้หญิงโดนฆ่าแล้วก็อาจจะมีการข้างเป็นบ้าแล้วเสียใจอะไรอย่างเงี้ยกับอีกมุมนึงก็คือที่ที่รันรู้สึกนะอันนี้ไม่ได้มีอะไรอ้างอิงทั้งนั้นอีกอันนึงก็อาจจะสามคนนี้อาจจะเป็นคนเดียวกันแต่ว่าเหมือนอารมณ์คนละเฉดเพราะว่ามันมันจะมีอยู่ฉากช่วงนึงที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะหรือเขาเป็นคนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็น ตัวแทนอารมณ์ต่างๆ อันนี้คือสองแบบที่รันมอง แล้วก็ชอบการเรียง story ของเขา อย่างที่พี่น่าบอกอ่ะ มันค่อยๆไต่อารมณ์ขึ้นไป แล้วก็สามคนเนี้ย inner มาจากข้างในเรารู้สึกสิ่งที่เขากำลังจะสื่อออกมาผ่านท่าเต้นผ่านทางสายตา นั่งอยู่ก็คือขนลุก นั่งลูบแขนอยู่เป็นช่วงๆ ถ้าใครแบบเห็น react นะคะสำหรับรันก็จะมีประมาณนี้ค่ะ
พูดโดยตรงเลยเนาะที่แบบว่าใช้คำว่าอารมณ์ดาวอได้ปะมันงดงามอะรู้สึกว่าทัชที่ใจมากเลยการดูการแสดงเนี้ยเราชอบอะไรเงี้ยมันได้เห็นอีกเฉดหนึ่งของเขาอะที่ไม่ใช่แค่เป็นการเต้นในแบบเพลงแบบ เคป๊อปทั่วไปต้องมีคนโดนตกเอาจริงๆมันต้องมีคนโดนตกเพิ่มอะ
둘, 셋. 어.
มากันอีกที่ Mayfly นะคะกับฝั่ง Unit Dance ส่งมากันเยอะมากเลยพี่ทีน่าหนูแบบหืม
เรียกว่าจะขน เอทีส มาเกือบทั้งวงแล้วนะคะ <laughs> ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันเพลงคุณรู้จักเพลงนี้ไหมคะเพลง Wolf ของ เอ็กโซ อ่ะ
รู้จักครั้งนี้รู้จัก
คือเดวุเด็กกับอูฟเอ้า <laughs> เราต้องมาดูคืออยากรู้ว่าเขาเลือกเพลงนี้มาเนี่ยเขาจะทำให้มันแตกต่างจากเพลง เอ็กโซ ยังไงหรือว่าเขาจะเอามาเป็นแนวแบบ เอ็กโซ เลยแล้วมาดัดแปลง
เพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
โอ้ยออกมาทั้งป่าเลยจ้า โอ้ย แพทริกน้องดูเป็นลูกเป็นแบบเมาคลีมากเลยอ่ะ โอ้ ไม่ค่อยได้เห็นแพนนี่เต้นอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้ my god
우와, 되게 멋있다 이거.
ซาน feel แบบเดือดมากเลยเหรอ
อืมก็จับสองคนนี้มาคู่กัน โอ้โห
โอ้ย
진짜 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 뭔지 알지? 진짜다. 와, 쩐다.
ไม่ค่อยได้เห็นเทนเนลเต้นแบบนี้เลยอ่ะแก
โอ้
와, 잘한다.
โอ้
โอ้ย
มวยถูกคู่มวยถูกคู่
เฮ้ย ซานโหดมากแล้วเฟลิกซ์กับ โอ้ย
สองคนนี้คือดี โอ้
씹어 먹으 셨다.
ขนลุก ใครเขียนป้ายไว้จินชาแทบัก
เมื่อกี้ใครเขียนไป
Felix? 이것만 그렇지.
อุ้ย ต้องจังหวะดีมากเลยนะเนี่ยโดดพลาดคือชิบหายเลยนะ
โอ้
โอ้ย โอ้
왜 이렇게 잘해?
เดี๋ยว ทำไมหน้าเฟลิกซ์เหมือนกันขำ
อย่าแซวน้อง
นะจุดแรกเลยนะจะบอกว่าแซวน้องก่อนก็ได้ทำไมอะไรที่ปีนปีนไปไปโดดโดดอะไรต้องเป็นเฟลิกซ์อะ <laughs> แต่เข้าใจแหละน้องตัวเบาอ่ะแล้วก็แบบอาจจะมีแบบ ability ในการทำ perform อย่างนี้ด้วยไงแต่ก็จะรู้สึกว่าแบบทำไมให้น้องปีนอีกแล้วอย่างเงี้ยขอโทษนะจิตใจอาจจะมามีไปนิดนึง <laughs> คือมันก็ยังมีกลิ่นอายเพลง Wolf ของ เอ็กโซ อยู่ค่อนข้างชัดเจนเลยอะโชว์เนี้ยแต่ก็มีการใส่การเต้นใส่ภาพ perform อะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้มีการโชว์ skill ส่วนตัวมากเท่าไหร่เหมือนก็มีท่อน part ที่โชว์โชว์โชว์บ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่นับแพเนียลที่ได้แบบโชว์เดี่ยวจริงๆส่วนใหญ่จะโผล่กันมาเป็นคู่ไปอะไรอย่างงี้มากกว่าเนาะแล้วก็ feeling แบบเป็นแก๊งแบบเมาคลีอะ <laughs> แค่มาเปิดด้วยเฟลิกอะขอโทษนะคือน้องมันมี feel ดุอะแต่หน้าตาน้องน่ารักมากอะแล้วฉันก็จะนึกถึงแบบความแบบเมาคลีลูกหมาป่าแล้วก็แบบพวก ATEEZ อะเหมือนหมาป่าหนุ่มอะที่แบบโตขึ้นมาเป็นหมาป่าที่โตขึ้นมาหน่อยอะแล้วก็มีแบบเพเนียลอะที่เป็นหมาป่าพี่ใหญ่สุดอะนึกออกปะแกนึกออกใช่ไหม
เกต
เออมันจะเหมือนไล่ความแบบความโตของหมาป่าขึ้นมาแบบเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเขาใช้เป็นภาพรวมซะเยอะแล้วก็ฉากนั้นอะเอาจริงๆแอบแบบลุ้นมากเลยนะเพราะว่าถ้าพลาดมาเจ็บตัวง่ายมากเลยดูแล้วแบบน้อง
จะบอกไปว่าซีนนั้นนอกจากที่จะต้องชมเฟลิกซ์คือต้องชมอูยองด้วยนะคนรับอะจังหวะรับต้องดีต้องแข็งแรงพอต้องทนพอแล้วจังหวะที่จะรับเขามาคือ ไม่ง่ายอะแกหรือฉันอาจจะมีฟิลเตอร์คือฉันก็รู้ว่าอูยองก็ไม่ได้ตัวเล็กอะไรขนาดนั้นแต่เขาก็ไม่ได้ดูเป็นคนตัวใหญ่ที่จะแบบรองรับขนาดนั้นอะนึกออกว่าเขาไม่ได้มีลักษณะดูเป็นฐานอะความรู้สึกพี่นะดูเป็นทีมเดียวกันแต่นะจุดหนึ่งด้วยความที่เขาอะดันเอาเพลงที่แบบไม่ได้มีแต่ทำนองแล้วมันมีเสียงร้องด้วยแล้วเป็นเสียงร้องเขาด้วยณจุดหนึ่งอะฉันเหมือนดูแบบการแสดงของวงวงหนึ่งอะเหมือนกำลังดูโชว์มาม่าของไอดอลวงหนึ่งที่เลือกเอาเพลงดังของ เอ็กโซ มาขึ้นแสดงนี่คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นตอนที่ดูเมื่อกี้มันให้ feel ประมาณนั้นคือเรารู้อยู่แล้วว่าแต่ละคนแบบ skill การเต้นดีแล้วก็เขาไม่ได้เลือกที่จะ perform ออกมาให้ใครคนใดคนหนึ่งเด่นกว่าคนที่เหลือโอเคแต่ต้องยอมรับนะจุดหนึ่งว่าส่วนตัวนี่คิดว่าเพเนียลเด่นด้วย position ด้วยการวางคือไม่ใช่ว่าเพเนียลโผล่มาเยอะทั้งเพลงด้วยนะแต่ทั้งรูปลักษณ์ทั้ง ชุดทั้งการเต้นทั้งอะไรอะไรอย่างเงี้ยณจุดหนึ่งเราจะหันไปมองเพเนียลอีกอะ <laughs> พูดยากด้วยความที่เราก็อาจจะ bias ด้วยส่วนตัวอย่างหนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยรวมก็ไม่ได้เด่นจนแบบแย่งซีนคนอื่นนะแต่แค่รู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนจ่าฝูงกับลูกหมาป่าของเขาอะไรประมาณเนี้ยคือเรามองในแง่ performance ในแง่ skill เขาเต้นดีมองในแง่แบบ performance คือเขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็ภาพโชว์ที่ออกมาดูแบบเล่าแบบเป็นเรื่องราวหรืออะไรเงี้ย
ของร้านใช่โชว์ดูภาพรวมดูไปด้วยกัน แต่ว่าเราอะจะไปสะดุดอยู่สองคนก็คือพี่พีเนียลถามว่ามีไปดู บี ทู บี ย้อนมาบ้างไหมมีไปดูแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นลุคที่ค่อนข้างแปลกใหม่สำหรับพี่พีเนียลด้วย แล้วก็คนหนึ่งที่แบบรันสะดุดตาทุกครั้งก็คือซานซานเป็นคนที่ส่ง inner มาแรงมาก แล้วเราชอบตอนที่เต้นคู่กับน้องเฟลิกอะสองคนเนี้ยเรื่อง inner อะแรงทั้งคู่แล้วพอมาอยู่กันอะอย่างที่พูดใน react เลยว่าเออถูกคู่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบส่งกันมาโหดมาก เออ อันนั้นคือสิ่งที่เรารู้สึก
ซึ่งบอกตรงเนาะถ้าเกิดว่าให้เทียบกันสองทีมนี่คิดว่าเขาตีโจทย์กันมาคนละแบบเอาง่ายๆเลยอย่างเงี้ยเราดูกันมาสี่การแสดงแล้วเนาะทั้งเรื่องแรปแล้วก็เรื่องเต้นเรารู้สึกว่าในฝั่งของ IZ*ONE เนี่ยเหมือนโชว์แบบเน้น skill ด้านนั้นไปเลยอะแรปก็เอามาแบบแรปจ๋าๆเลยเต้นอะก็มาแบบเต้นเลยจริงๆคือแบบทำเป็น perform เป็นอะไรอย่างนี้เลยในขณะที่ฝั่ง Mayfly อะทำโชว์ feel แบบโชว์ปลายปีโชว์งานมาม่าอะไรอย่างเงี้ย feel โชว์ไอดอลอะที่เป็นแรปแต่ก็ไม่ได้ทำแค่แรปอย่างเดียวเป็นเต้นแต่ก็ไม่ได้ทำแค่เต้นอย่างเดียวซึ่งทางเนี้ยเรารู้สึกว่ามันขึ้นอยู่กับความชอบของคนดูแต่ละคนแล้วแหละว่าจะชอบแนวไหนมากกว่ากันเกณฑ์การตัดสินของแต่ละช่องอ่ะมันไม่ได้มีเกณฑ์ที่บอกตายตัวสมมติว่าอย่างเราอ่ะเคยเป็นกรรมการแข่งเต้นใช่ปะแต่ละงานอ่ะมันจะมีช่องแต่ละช่องว่าบางงานอ่ะเน้นภาพรวมเยอะบางงานอ่ะเน้น skill หนักๆบางงานแบบคะแนนชุดอาจจะแบบมาสิบคะแนนบางงานให้สิบห้าให้ยี่สิบคะแนนเลยก็มีอะไรประมาณเนี้ยเราเลยรู้สึกว่าเกณฑ์ของรายการเนี้ยมันขึ้นอยู่กับคนดูแล้วแหละเขาเหมือนมากันคนละแนวอะแล้วเราถามว่าจะให้พูดว่าทีมไหนดีกว่าทีมไหนอะยากนะ
ใช่ มันพูดยากเรารู้สึกว่าของอะไรแบบเนี้ยพอมันเป็นวัดมาเป็นเกณฑ์อะมันยากอะทุกคนทำโชว์ออกมาได้ดีในแบบของตัวเองขึ้นอยู่กับกรรมการจะชอบแบบไหนมากกว่า อารมณ์เหมือนยกอาหารอีกแล้วอะเจ๊ทำไม channel เราชอบเปรียบกับอาหารอีกแล้ว
ฉันขอโทษฉันเป็น inspiration ที่ทำให้แกนึกถึงอาหารตามฉันไปแล้ว
กรรมการคนนึงอาจจะชอบอาหารญี่ปุ่นกรรมการคนนึงอาจจะชอบอาหารอิตาลีอะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่กับความชอบของคนที่ดูจริงๆอะข้อดีของรายการอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวเราชอบตรงที่แบบว่าเราจะเห็นไอดอลจากวงอื่นๆได้มาทำงานร่วมกันแล้วเขาก็ได้เพื่อนในวงการเพิ่มมันเนี้ยคือสิ่งที่รันอะชอบมากเวลาดูรายการอะไรแบบเนี้ยเอาจริงๆหกวงรันชอบหมดเลยนะแล้วพอเขามี moment กันข้ามวงเรารู้สึกว่าแบบเออมันเป็นอะไรที่ดีสำหรับตัวเขาอะอาจจะได้เห็นงานที่เขาร่วมกันในอนาคตอีกเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นโอกาสที่ดี มากๆ
พี่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ต้องมาแข่งขันมาชิงคะแนนกันนะแต่ถ้าแบบแค่เหมือนเทศกาลที่ทุกคนได้มาโชว์ความสามารถอะมันคงจะดีเนาะสงสารเรื่องความกดดันแหละแต่ก็คงเข้าใจแหละว่าอาจจะด้วยแบบเป็นการกระตุ้นคนหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าเราก็ ไม่แน่ใจอะเนาะแต่ก็เหมือนที่รันพูดอะหวังว่าแบบในอนาคตจะได้เห็น moment ที่เขาทำโชว์ร่วมกันอะไรเงี้ยอีกหรือแบบเอออาจจะมี moment ที่เขาแบบได้ทำความรู้จักกันนะมันเหมือนว่าคนที่มีความสนใจร่วมกันอยู่ใน field เดียวกันอะไรเงี้ยเราได้มาพบเจอกันแม้ว่าการพบเจอกันจะพบเจอในการแข่งขันอะไรเงี้ยแต่ก็หวังว่าการแข่งขันนี้จะทำให้พวกเขาได้มิตรภาพกลับไปด้วยซึ่งนี่คิดว่าการที่ได้มีรอบที่ให้มา collab กันแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องดีมากๆอะ
ก็นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวพวกรายละเอียดต่างๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปดูเพิ่มในรายการเต็มนะคะ ซึ่งสามารถดูรายการเต็มได้ที่แอปวิวนะคะ จะมีซับไทยลงทุกวันเสาร์ค่ะ ส่วนพวก performance ตอนนี้ทาง Mnet K-pop ก็ได้ลง full version แล้วก็สามารถไปดูแล้วก็ให้กำลังใจหนุ่มๆกันได้นะคะ
รักใครชอบใครนะคะก็อย่าลืมปั่นวิวหรืออย่าลืมโหวตให้น้องๆกันด้วยนะคะ ท่านผู้โดยสารคะขณะนี้เราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยาน
Kingdom
เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อความปลอดภัยกรุณาคงนั่งประจำที่รัดเข็มขัดนิรภัยท่านสามารถเปิดหัวใจและปั่นวิวให้กับ
Kingdom
ได้ในช่วงเวลานี้ค่ะโปรดระมัดระวังขณะรับชม
Kingdom
เพราะท่านอาจจะโดน
ขโมยหัวใจไปได้
ในนามของสายการบิน
แอร์หาทำ
ขอขอบพระคุณผู้โดยสารทุกท่านที่รับชมและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับท่านอีกในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้
ขอกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
บ๊าย
บาย